สวัสดีค่ะพบกับเจาะกราฟจับจุดเทรดประจำวันที่ 9 พฤษภาคมนะคะ หลังจากทรงตัวมาประมาณ 2 สัปดาห์จะเห็นว่าดัชนียังไม่มีทีท่าว่าจะหนีออกไปจากกรอบ sideway หรือว่ากรอบความแกว่งตัวแบบเดิมๆได้นะคะ แล้วก็ถ้ามาดูจากเครื่องมือเนี่ยจะเห็นว่า Stochastic เนี่ยแกว่งตัวขึ้นขึ้นลงลงอยู่แถวระดับที่ประมาณ 50 นะคะ ขึ้นขึ้นลงลงก็ยังไม่มีชี้ว่าจะไปทางไหนนะคะ ในขณะที่ MACD ก็เช่นเดียวกันนะคะ อิงทางลงเล็กน้อยนะคะ แต่ดูแล้วก็ยังถือว่าเป็นแบบว่าการทรงตัวอยู่ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็คิดว่าดัชนีน่าจะทรงตัวต่อไปนะคะ สั้นๆก็สามารถ trading ในกรอบได้นะคะ ก็คือแนวรับก็แถวๆ 1565 ถึง 1561 ต้านประมาณ 1571 ถึง 1574 นะคะ Stock View ตัวแรกเป็น BEM นะคะ BEM จะเห็นว่าแรงซื้อหนาแน่น แล้วก็ราคาเนี่ยเดินหน้าขึ้นมาจนล่าสุดเรียกสัญญาณซื้อจาก MACD กลับมาได้แล้วนะคะ มีโอกาสทดสอบแนวต้าน high ก่อนหน้าบริเวณ 7.60 ถึง 7.65 บาท รับ 7.35 บาท cut loss 7.25 บาท สตางค์ค่ะ BEAUTY ก็น่าสนใจนะคะ เพราะว่าเครื่องมือนี่ให้สัญญาณซื้อขึ้นมาแล้วก็volume เริ่มหนาแน่นนะคะ โดยที่ตอนแรกนี่ได้สัญญาณจาก Modified Stochastic ขึ้นมาก่อน แล้วก็ล่าสุดเมื่อวานนี้นะคะ MACD ก็ให้สัญญาณตามมานะคะ เป้าหมายการขึ้นรอบนี้นะคะ ก็หลักๆอยู่ที่ EMA ประมาณสักเส้น 75 วันด้านบนนะคะประมาณ 10.50 บาท แล้วก็แนวต้านย่อยอยู่ที่ 10.30 บาท รับที่ 9.90 บาท cut loss ที่ 9.80 บาท นะคะ ส่วนตัวสุดท้ายจะเป็น SPPT นะคะ จะเห็นว่ามีลุ้นการ break out กรอบ downtrend ขึ้นมานะคะ หลังจากที่ราคาปิดเมื่อวานเนี่ยนะคะ ชนย่อตัวลงมานิดนึง แต่ว่าสัญญาณจากเครื่องมือเนี่ยให้น้ำหนักในทางบวก แล้วก็volume ที่เข้ามาผลักดันค่อนข้างหนาแน่นนะคะ เราก็คิดว่าน่าจะ break out ขึ้นไปได้ขยับแนวต้านขึ้นไปที่ 6.40 บาทกับ 6.60 บาทนะคะ รับ 6 บาทแล้วก็ cut loss ที่ 5.90 บาทค่ะ สำหรับวันนี้มีเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ